เราได้รู้จักคำนามในภาษาบาลีกันมาพอสมควรแล้ว วันนี้เราก็จะมาสอนเกี่ยวกับส่วนประกอบของคำนาม ซึ่งนามศัพท์ในที่นี้ก็คือศัพท์สำเร็จ จากที่เราได้ยกตัวอย่างมา เราก็จะเห็นคำนี้ก็คือ เชตโก อีกอันก็คือเชตกัสสะ จากทั้งสองอันนี้ เราจะเห็นว่า มีสีเทาเหมือนกัน นั่นก็คือคำว่า เชตกะ ซึ่งคำว่าเชตกะนี้ ก็เป็นแกนของศัพท์สำเร็จ หรือเราเรียกมันว่าศัพท์เดิม ซึ่งศัพท์เดิมนี้ จะให้ความหมายหลักของคำศัพท์ ในที่นี้ก็คือพี่ชาย แต่ด้วยว่า ในภาษาบาลีไม่มีคำบุพบทเหมือนภาษาไทย เวลาใช้เราต้องนำศัพท์เดิมไปผันรูป จากที่เห็น ถ้าเราผันรูปเป็นเชตโก ก็จะแปลว่า พี่ชาย อันว่าพี่ชาย แต่ถ้าผันรูปเป็นเชตกัสสะ ก็จะแปลว่าของพี่ชาย ซึ่งการผันรูปก็เป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งของคำศัพท์ ซึ่งเราจะเรียกว่าวิภัตติ อ่านว่าวิภัตตินะ ไม่ใช่วิภัตติ ซึ่งวิภัตตินั้นก็คือการแจกศัพท์นั่นเอง คือการแจกศัพท์เดิมเพื่อให้เป็นศัพท์สำเร็จ เพื่อที่จะนำไปใช้ในประโยค ส่วนศัพท์เดิมนั้นก็มีอยู่หลายแบบด้วยกัน ขึ้นอยู่กับสองตัวก็คือ ลิง แล้วก็การัน ซึ่งการันก็คือสระที่สุดแห่งศัพท์นะ อย่างที่รู้กันแล้วว่าศัพท์ในภาษาบาลีมีสามลิง ก็คือ ปุงลิง อิตถีลิง และนปุงสกลิง ส่วนการันก็จะขึ้นกับลิงอีกที ซึ่งปุงลิงมีการันห้า คือ อะ อี อี อู อู อิตถีลิงมีห้าการัน คือ อา อิ อี อู อู และนปุงสกลิงก็มีสามก็คือ อะ อิ อุ ฉะนั้นศัพท์เดิมก็จะมีทั้งหมด สิบสาม แบบด้วยกัน ส่วนศัพท์ที่เป็นตัวแทนของอาการันในปุงลิง ก็คือปุริสะ อิก็มุนิ อีก็เศรษฐี อุก็ครุ อูก็วินยู ส่วนของอิตถีลิงก็ กัญญา รติ นารี รัชชุ แล้วก็วัตถุ ส่วนนปุงสกลิง อะก็กุละ อิก็อักขิ อุก็วัตถุ จากตัวอย่างของเราคือเชตกะ เราก็จะเห็นว่าสระท้ายสุดเป็นสระอะ ฉะนั้นเชตกะก็เป็นอาการัน และจากพจนานุกรมเราก็จะทราบได้ว่าเป็นปุงลิง เพราะฉะนั้นเวลาเห็นเชตกะ เราก็จะทราบว่าเป็นอาการันในปุงลิง ส่วนเวลานำไปแจกวิภัตติเพื่อให้ได้ศัพท์สำเร็จนั้น วิธีแจกก็ต้องแจกอย่างอาการันในปุงลิง ก็คือแจกแบบปุริสะ ใช้ตัวอื่นไม่ได้ ซึ่งถ้าเป็นการันอื่นหรือลิงอื่น วิธีแจกก็จะเปลี่ยนไป เช่น ธานี เป็นอีการันในอิตถีลิง เวลาแจกศัพท์ก็ต้องเลือกแบบแจกอย่างนารี ฉะนั้นก็สรุปส่วนประกอบของนามศัพท์หรือศัพท์สำเร็จ ก็จะประกอบไปด้วยศัพท์เดิมบวกกับวิภัตติ หรือจะพูดว่านำศัพท์เดิมไปแจกวิภัตติก็ได้ ซึ่งจากตัวอย่างที่เห็นก็จะเห็นได้ว่า เชตกะ บวกกับวิภัตติ คือโอได้เป็นเชตโก พอบวกกับวิภัตติสสะ ก็เป็นเชตกัสสะ ซึ่งทั้งสองวิภัตตินี้ก็ทำให้ได้ความหมายของคำศัพท์สำเร็จที่ต่างกัน ส่วนเวลาแจกวิภัตตินั้น แบบที่ใช้แจกก็จะขึ้นอยู่กับลิง และการันของศัพท์เดิมนั้นๆ ซึ่งถ้าดูจากชนิดของลิงและการันในลิงนั้นๆแล้ว แบบแจกวิภัตติณตอนนี้ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สิบสาม แบบด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็จะสรุปว่า กว่าจะมาเป็นนามศัพท์ที่เรานำมาใช้ในประโยคได้นั้น มันก็มาจากการที่เรานำศัพท์เดิมไปแจกวิภัตติตามแบบของลิงและการันนั้นๆ หรือถ้าพูดในแง่การใช้งานแล้ว เวลาเห็นศัพท์สำเร็จ สิ่งที่เราต้องรู้นั่นก็คือ หนึ่ง ศัพท์เดิม ซึ่งจะอมความหมายของลิงและการัน แล้วก็ สอง คือวิภัตติ